สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับวันนี้ ดรีม มอเตอร์ ก็มีเรื่องราวของรถบรรทุกอีกหนึ่งคันที่จะมาเล่าให้กับหลาย ๆ ท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกนะครับแล้วก็ FC หลาย ๆ ท่านที่ติดตามในช่องของ ดรีม มอเตอร์ นะฮะสำหรับวันนี้ ดรีม มอเตอร์ ยินดีที่จะนำเสนอรถบรรทุกฮีโน่ เป็น FG ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2557 นะครับเครื่องยนต์ 212 แรงม้า ความยาวของตัวถังอยู่ที่7 เมตร 20 เซนนะครับในสเปคของเขานะฮะสภาพโดยรวมๆรถคันนี้นะครับจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยนะครับเพราะรถคันนี้เคยออกจาก ดรีม มอเตอร์ ไปแล้วในครั้งที่1นะครับแล้วก็ก่อนที่จะออกไปเนี่ยผมก็เซตรายละเอียดทุกอย่างให้อยู่ในมาตรฐานของ ดรีม มอเตอร์ ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ออกไปเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆแต่ตอนนี้นะครับกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็สวยอยู่เหมือนเดิมนะครับล้างออกมานี่ยังแจ่มๆอยู่นะครับภาพรวมๆหัวเก๋งคันนี้ผม มีการอาบน้ำมันหนึ่งรอบโดยทีมงานของ ดรีม มอเตอร์ นะครับแต่ว่ารถคันนี้ไม่ได้มีชนหนักเลยมันมีรอยขีดรอยอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เลยจัดแจงพ่นสีไปในตอนแรกนะครับในรอบนี้นะครับมาผมไม่ได้ทำสีเลยนะครับสภาพหัวเก๋งโดยรวมๆเนี่ยจัดได้ว่าเป็นหัวเก๋งที่สวยเลยทีเดียวนะครับตะเข็บทุกอย่างยังอยู่เดิมทุกจุดนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาพาชมภายในก่อนนะครับว่า สภาพของหัวเก๋งเป็นอย่างไรบ้างน้องเชิญข้างในนิดนึง ขอเสียงดังๆนะครับ
ครับไอภายในคันนี้ก็ ออกไปอย่างไรก็กลับมามันก็ยังดูสวยงามเหมือนเดิมครับ แทบจะไม่ได้ ล้างอะไรมากมายครับ มีแค่เป่าฝุ่นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไอ
ดูไมล์นิดนึงคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ละ
คันนี้วิ่งอยู่ที่ 267,987 กิโลเมตรครับคันนี้ ภายในคันนี้
โอเค
ยังสวยอยู่เลยครับ
ครับวิ่งไปกี่โลนะ 200,000 200,000 กว่าโลเนาะ
200,000 ครับ 200,000 กิโลครับผม
จัดได้ว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับสำหรับถ้าเทียบกันเพราะว่ารถยังถูกออกไปใช้งานยังไม่นานก็ย้อนกลับมาที่ ดรีม มอเตอร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับภาพรวมๆของหัวเก๋งก็ตามที่น้องเขาแจ้งไปนะครับสภาพเดิมทุกอย่างตะเข็บเดิมทุกจุดเม็ดอาร์คทุกจุดเดิมหมดนะครับผมเช็คผมตรวจเรียบร้อยแล้วทีนี้รถคันนี้เป็นรถเครนผมจะขอพูดถึงจุดเด่นของเครนตัวนี้นิดหนึ่งนะครับเครนตัวนี้เนี่ยเป็นเครนที่ตอนนั้นผมติดไปก็คือเดินทางมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ทำการติดตั้งที่ ดรีม มอเตอร์ ทั้งหมดก่อนที่จะติดตั้งนะครับผมก็เช็คทั้งหมดนะครับสภาพของเครนตัวนี้เป็น Hadano รุ่น ZR504 5 ตัน 4 ปอก 3 ชักนะครับรุ่นนี้เป็นตะขอพับแล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมของสเปคสำหรับรถติดเครน 5 ตันแล้วก็เครนทั้งตัวนะครับ ที่มาเนี่ยผมเช็คทุกอย่างก่อนที่จะติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบทุกรายการนะครับ เครนตัวนี้เนี่ย <coughs> ถ้าเป็นของมาจากญี่ปุ่นที่ไม่เคยทำสีนะครับสีบูมกับสีเสาจะคนละสีกันกับกลุ่มเอวแล้วก็ เห็นไหมครับเอวกับเสาเนี่ย จะเป็นสีออกเทานิดนึงแต่พอเป็นขากับบูมจะเป็นออกสีฟ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสีดั้งเดิมมาจากญี่ปุ่นนะครับผมไม่เคยทำสีเลยเครนตัวนี้แล้วก็ ตอนนั้นติดตั้งก็ทีมงานของ ดรีม มอเตอร์ของเรานะครับก็ติดไปตามมาตรฐานทุกอย่างของ ดรีม มอเตอร์นะครับแล้วก็เซตระบบของเครนทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับณเวลานี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานทั้งหมดทุกรายการในส่วนของเครนนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม บูมเวลายืดออกไปไม่มีร่องรอยของการซ่อมการ ทำมานะครับจัดได้ว่าเป็นเครนที่สวยมากๆตัวหนึ่งสำหรับ ดรีม มอเตอร์ที่ทำการติดตั้ง สำหรับเรื่องของเครนก็ ถูกเช็คถูกตรวจสอบไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับทีนี้มาในส่วนของกระบะรถคันนี้เป็นรถเครนผมตัดกระบะความยาวของกระบะอยู่ที่6 เมตรกว่าๆนะครับ <coughs> 6 เมตรกว่าแล้วก็สภาพโดยรวมๆของกระบะก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับภาพรวมๆก็คือผมใช้แผงข้าง 40 เซนตามมาตรฐานของ ดรีม มอเตอร์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิดได้ทั้งหมดอยู่ที่ 5 ช่องของแผงข้างนะครับ สภาพโดยรวมๆตอนนี้ก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยช่วงล่างทุกอย่างนะครับถ้าเรามองดูเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับคัสซีทุกอย่างนี่สวยหมดเลยนะฮะฝั่งนี้คัสซีก็สวยนะครับผมแค่ล้างออกเฉยๆนะครับเนี่ย นะฮะ เนี่ย สวยมากนะครับสภาพโดยรวมๆเนี่ยจัดได้ว่าสวยมากนะครับยางฝั่งนี้เป็นไงน้องเกิน
ยางเต็มครับ
เอี่ยมๆเลยนะเหลือประมาณ 90% นะครับเพราะยางตอนออกจากดรีมมอเตอร์ไปก็เปลี่ยนใหม่นะครับยางชุดนี้นะฮะ ทุกอย่างยางอะไรเรามีพร้อมหมดนะครับสีสันทุกอย่างนะฮะมีในกระบะตอนมาก็มีสีถลอกมีอะไรผมก็จัดแจงพ่นใหม่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับด้านหลังก็มีเห็นลายนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอสำหรับวัยรุ่นนะครับแล้วก็ช่วงล่างตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำแต่ว่าผมจะเช็คให้ใหม่อีกหนึ่งรอบก็คือกลุ่มจระบีนะครับเพราะรถออกไปวิ่งงานประมาณสัก1ปีนะฮะสำหรับรถคันนี้ที่ไปจากดรีมมอเตอร์ปีเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำแต่ผมจะเช็คจระบีลูกปืนล้อทุกอย่างให้ เพื่อให้พร้อมในการใช้งานนะครับแล้วก็ของเหลว ดรีม มอเตอร์ก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เครื่องเฟืองท้ายนะครับกองเครื่องกองโซล่าเราก็จะทำการให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ระบบคลัตช์เราจะเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำมันไฮดรอลิกต่างๆเราก็จะเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความสบายใจของท่านใดที่เป็นเจ้าของ ต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์บ้างนะครับ รถคันนี้ นะครับ ยกยังง่ายๆอยู่เลยนะครับ เมื่อเช้ายางหน้านี่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับคู่หนึ่งเลยนะครับสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยเพราะตอนมายางไม่ดีนะครับผมก็เลยจัดแจงเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยแล้วก็ถ่วงล้อให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับดรีมมอเตอร์เวลาติดเครนเนี่ยจะใช้สายแหลกแบบชนิดที่ดีเลยนะครับเพื่อที่จะ กันเวลาใช้งานไปเนี่ยน็อตมันจะคลายออกมานะฮะแล้วก็ภาพรวมๆของเครื่องยนต์เนี่ย JO8E นะครับ212 แรงม้าเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อของตระกูลฮีโน่เขาเลยนะครับสภาพโดยรวมๆก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับเห็นไหมฮะเมจิกต่างๆที่ mark ไว้เนี่ยจากโรงงานเนี่ยยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น O-ring ทุกส่วนนะครับเราไม่มีรั่วมีซึมเลยเนาะเกินเนาะ
ไม่มีครับคันนี้
ไม่ว่าจะเป็น O-ring ล่างบนแล้วก็เป็นประเคนฝาสูบทุกอย่างก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เดี๋ยวขอดูเครนนิดนึงนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ยังเป็นสีเหลืองอร่ามจากญี่ปุ่นเลยนะครับเนี่ยไม่มีผมไม่ได้พ่นสีไม่มีการทำสีเลยสำหรับเครนตัวนี้นะครับแล้วก็ control ทุกอย่างก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ในส่วนใต้ท้องของหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าเห็นไหมครับ ฟอยล์ทุกอย่างก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยงาม ไม่มีผุเลยแม้แต่แผลเดียวใช่ไหมน้องเกิน
ไม่มีครับคันนี้ไม่มี
ไม่มีร่องรอยการตัดผุเห็นไหมครับตะเข็บทุกตะเข็บก็ยังอยู่ในสภาพที่ จากโรงงานมาอย่างไรก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับเนี่ย ซุ้มล้อเห็นไหมฮะมีการสนิมทุกอย่างยังอยู่พร้อมแล้วก็น้ำยากันสนิมทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามต้องเกินซูมตะเข็บตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับ ถ้ามาจากโรงงานเนี่ยตะเข็บของฮีโน่เขาจะสไตล์นี้เลยนะครับมันจะเป็นครึ่งวงกลมนะฮะนี่คือลักษณะของหัวเก๋งที่ไม่เคยมีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยของการตัดผุนะครับ สภาพของหัวเก๋งก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับทั้งหัวเก๋งก็ปองๆนะครับณตอนนี้รถก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับรถคันนี้ดรีมมอเตอร์ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 1,600,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่งล้างเสร็จท่านใดสนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ของผมนะฮะ 0816577048 ผมชันชัยถ้าสมมติว่า ท่านใดที่รับเป็นเงินสดก็พรุ่งนี้มาขับรถกลับออกไปได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าจะจัดไฟแนนซ์ทางทีมงานของเราก็มีไฟแนนซ์รองรับ นะครับอย่างดีเลยไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ <coughs> ส่วนยอดจัดดอกเบี้ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เครดิตของผู้เช่าซื้อเป็นหลักนะครับสำหรับรถคันนี้จอดอยู่ที่ ดรีม มอเตอร์ นะฮะรอลูกค้าอยู่แล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีการส่งมอบกันเนี่ย เราก็มีการรับประกันในเรื่องราวของรถที่เราจำหน่ายออกไปนะครับก็สำหรับรถเครนผมจะมีอยู่3เรื่องที่ผมไม่ได้รับประกันก็คือ 1. น้ำแห้ง 2. น้ำมันเครื่องแห้งและก็ 3 อุบัติเหตุจากการใช้เครนอันนี้ผมไม่ได้รับประกันนะฮะสำหรับ การแนะนำรถฮีโน่ FG 212 แรง ปีที่จดทะเบียนปี 57 ติดเครนคาร์ดาโน่ 5 ตัน 4 ปอก 3 ชักในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามในช่องของ ดรีม มอเตอร์ นะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีรถที่ต้องการที่จะขายมาให้เราทางเราก็ยินดีนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ขอรถสวยๆ แล้วก็ถ้าได้ปีสูงๆ ยิ่งดีนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่ เบอร์ของผมนะครับดรีมมอเตอร์บางบัวทองสำหรับในวันนี้ก็ขอจบการแนะนำรถบรรทุกไว้เพียงตรงนี้ พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ